พึงพากันตั้งสติให้ดี สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้ เรามาประชุมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ก็เพื่อที่จะมาฝึกฝน กายฝึกฝนใจ อันนี้ให้สงบ ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม กายก็นั่งตรง ไม่ก้มนักไม่เงยนัก มือขวาทับมือซ้าย มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัว ว่าตนนั่งอยู่อย่างไร นี่ต้องทำความรู้สึกตัว ภายนอกก่อน เมื่อรู้ว่าการนั่ง เป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้ว ก็กำหนดรู้เข้าไปภายใน ใจตั้งอยู่อย่างไร ก็รู้ ต้องรู้ซะก่อน ถ้าไม่รู้ก่อนแล้วก็ ทำไม่ถูก น้อมสติเข้าไป สติแปลว่าความระลึกได้ ระลึกเข้าไป ภายใน ระลึกตามลมหายใจเข้าออกเข้าไป หายใจเข้ามันก็รู้อยู่นั่นนะ หายใจออกมาก็รู้ นั่นแหละคือดวงจิต เราต้องรู้ซะก่อน ไม่รู้นั่นแล้ว มันก็ สำรวมจิต ไม่ได้ เหตุนั้นต้องรู้ การภาวนา ความมุ่งหมายโดยแท้จริง ก็เพื่อที่จะ น้อมสติเข้าไป ควบคุมความรู้สึกอันนี้แหละ ให้มัน หยุดคิดหยุดนึก ไม่ใช่อย่างอื่น เพราะเมื่อมันไม่หยุดคิดหยุดนึกแล้ว มันจะไม่รู้แจ้ง สภาวะธรรมทั้งหลาย ตามเป็นจริงได้ ดังนั้นจึงเราต้องต้องหัด เพ่ง พอเพ่งก็เพ่งพอคมก็คม จิตเนี่ย ถ้ามันดื้อด้าน มันไม่ยอม หยุดคิดก็ต้องข่มมันแหละ ใช้ความอดทนใช้สติ ข่มมันไว้ ไม่ให้มันคิด ถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้ว มันจะไม่หยุดคิดเลย จิตอันนั้นนะ มันอ่อนแอ มันต้านทานต่ออำนาจกิเลสไม่ได้ กิเลสมันปั่นให้คิด ไปในอดีตอนาคตก็ต้องคิดไปตามมัน นั่นแหละใจนี่มันอ่อนแอให้เข้าใจ ถ้าใจเป็นอย่างนั้นนะมันอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ดังนั้นเราจึงต้องทำให้มันเข้มแข็ง ใช้ความอดกั้น อดไม่คิด อย่างนี้ ใช้สติเข้าไป กำหนดรู้ความรู้อันนั้นอยู่ ในปัจจุบันนี้ ฝึกเพ่งอย่างนี้เข้าไป บ่อยๆเข้าจิตนี่มันก็เข้มแข็งขึ้น มันก็หยุดคิดลงได้ เมื่อจิตมันหยุดคิดลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หยุดลงหมด มันหยุดเพราะว่าไม่คิดนั่นเองเนี่ย สิ่งใดมีอยู่อย่างไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นตามสภาพของมัน จิตไม่ไปผูกพันกับมันแล้วมันก็ เกิดขึ้นแปรปรวนแตกดับไปตามเรื่องของมัน ถ้าจิตเข้าไปยึดไปถือเข้าไปก็จิตนี่แหละเดือดร้อนนะ เพราะว่าไปยึดถือของไม่เที่ยง นั่นแหละ ถ้าถ้ามันเที่ยงแล้วมันก็ไม่เป็นไรแหละ มันก็ อำนวยความสุขความสบายให้ตลอดไปเลย แต่นี่มันไม่เที่ยงนี่ พอไปสำคัญว่านั่นของเรานี่ของเรา แสวงหาเมื่อได้มาแล้ว บริโภคใช้สอยไป อ้าวก็หมดไป รูปกายอันนี้ก็เหมือนกัน ได้มาแล้ว มา อยู่ร่วมกันไปนานเข้า รูปอันนี้มันก็ทรุดโทรมไป ไม่คงที่อยู่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เปลี่ยนแปลงไปหมด จิตนี่ทีแรกก็ยินดี ทันนานไปก็เบื่อหน่าย มันนักเป็นอยู่อย่างนี้นี่ บุคคลผู้ที่หลง สำคัญว่าของไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยง สำคัญว่าของไม่สวยงาม ก็เห็นว่าเป็นของสวยงาม นี่แหละมันมันจึงได้เป็นทุกข์ มันจึงจิตจึงได้ ปรุงได้แต่งได้คิดฟุ้งซ่านไป เพราะอยากจะได้สิ่งที่มันเป็นไปตามใจหวังนั่นนะ เหมือนอย่าง คนบางคน อ้าว มีเมียหนึ่งมาแล้ว อยู่ไปอยู่ไปไอ้เมียนั้นรูปร่างทรุดโทรมลงไป ไปเห็นหญิงอื่นเข้า ที่ยังหนุ่มแน่นอยู่ก็เกิดอยากได้ขึ้นมา ดิ้นรนแสวงหา นั่น กันเมื่อได้มาแล้วผัดมีอันเปลี่ยนแปลงไปเบื่อหน่าย ไอ้บุคคลผู้ที่ ยับยั้งใจไม่ได้ ทำใจให้สงบไม่ได้ก็ตกเป็นทาสแห่งตัณหา กลายเป็นคนเจ้าชู้ไป ผลมันจะเป็นยังไงล่ะผลมันก็คือความทุกข์ ความวุ่นวายเดือดร้อนไปโดยประการต่างๆ อันนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ควรคิดควรพิจารณา ให้เห็นโทษแห่งการ ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป มัน มันเดือดร้อนจริงๆ พิจารณาเห็นคุณ ของการทำใจให้สงบ การทำใจสงบนี่มันเป็น บทบาทที่จะ กำจัดกิเลสตัณหา ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปจากดวงจิตนี้ มันเป็นบทบาทเบื้องต้นแหละ อุปมาเหมือนอย่างบุคคลที่ ถากไม้ ต้องการแก่น ไม้ เอาไปทำเสาบ้านเสาเรือน อันนี้มันก็ต้องถากเปลือกออกถากเปลือกแล้วก็ถากกระพี้ ถากกระพี้หยาบๆออกไปแล้วเอา ก็ยังกระพี้ส่วนละเอียด ก็พยายาม ถากเบาๆ ให้กระพี้ส่วนละเอียดนั้นมัน ออกไปจากแก่นไม้ เสร็จแล้วก็ยังไม่ เรียบร้อยพอ ก็ต้องเอากบมาถูอีกทีหนึ่ง เอากบถูเข้าไป ไอ้ เนื้อไม้ที่มันไม่เกลี้ยงเกลานะมันก็เกลี้ยงเกลาแล้วบัดนี้กบ เลียเข้าไป นั่นแหละถึงได้เอามาเป็นเสาบ้านเสาเรือน มอดก็จึงไม่กิน จึงถาวรมั่นคงไปได้นานพอสมควร อันจิตนี้ก็เป็นเช่นนั้นแหละ ก็ต้องอาศัยความภาคเพียรพยายามขัดเกลา มันไปเรื่อยๆ ถ้าจิตผู้ใดมันหยาบโลนมากความรู้สึกมันหยาบ กิเลสมันหยาบดังกล่าวมาแล้วแต่ตอนต้นนั่นนะ มันก็ต้องใช้ ความเพียรอย่าง เข้มแข็ง ทำความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยว อดกลั้นทนทาน ไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบาก มันจะลำบากอย่างไรก็ ไม่ท้อถอย เหมือนเหมือนคนถากไม้นั่นแหละ ถ้ากลัวเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่ มันก็ถาก เปลือกถากกระพี้ไม้นั้นออกไม่ได้ ก็ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้น เมื่อจิตไม่สงบไม่อยู่แล้วก็ท้อใจเสีย ไม่อดไม่ทนไม่ภาคเพียร เช่นนี้ใจมันก็สงบไม่ได้สักที ดังนั้น อย่าไปย่อท้อ ก็ มีจิตดวงเดียวเท่านี้แหละ ที่เราจะต้องฝึกมันนะ เมื่อฝึกจิตดวงนี้ได้แล้ว มันก็ได้ทุกอย่าง ให้พากันเข้าใจ อะไรอะไรมันก็มาลงที่จิตนี้ เราทำบุญกุศล ทำความดีด้วยกายด้วยวาจา ก็เพื่อให้ความดีนั่นมา เป็นกำลังใจอยู่ภายในนี้ เดี๋ยวว่าเราสะสมกำลังใจ เราจะไปเอาอย่างอื่นมาเป็นกำลังใจนี่ไม่ได้ ต้องเอาบุญกุศลความดี เท่านั้นแหละ ลองคิดดูจะเอาอะไรล่ะ เอาเงินเอาทองนั่นหรือ เอาเกียรติยศชื่อเสียงนั่นหรือ มาเป็นกำลังใจ ไม่มี จะไปนึกถึงเงินถึงทอง นั่นแล้วใจจะเข้มแข็งตั้งมั่น สามารถละกิเลสได้อย่างนี้ไม่มีเลย ในตำรา ก็ไม่ได้สอนไว้ ทรงสอนไว้ให้นึกถึงแต่บุญแต่คุณนี่แหละ อย่างในอนุสติสิบประการนั่นนะ นั่น นึกถึงคุณงามความดี ที่ตนได้ทำมา แล้วก็นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หรือนึกถึงความตาย นึกถึงร่างกายสังขาร ที่จิตใจมันหลงยึดว่าเป็นเราเป็นของของเราอยู่เนี่ย ให้มันคลายความยึดถือออกไป แล้วใจมันก็จะได้สงบลง นึกถึงบุญถึงคุณ ก็ให้ คิดเสียว่า บุญก็ดีคุณก็ดี ก็มีอยู่ที่ใจนี่แหละ ใจเลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัย ก็จึงได้นึกถึง จึงได้เคารพบูชา นั่นเพราะฉะนั้นจึงว่าพระคุณทั้งสามนั้นไม่มีอยู่ที่อื่น อยู่ที่ใจ เมื่อเราเพ่งใจลงไปแล้ว นึกขึ้นมานี่พระคุณนั่นก็เกิดขึ้นในใจนั่นนะ บุญกุศลก็เหมือนกันนะ นึกว่าเราได้ทำความดีอย่างนั้นอย่างนั้นมา เราได้สำรวมกายวาจาไม่เบียดเบียนใคร นี่นึกก็คือดวงจิตนี่แหละมันเจตนา วิรัตละเว้นไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นก็ดี เออจิตดวงนี้แหละ ตั้งเจตนาสละวัตถุเข้าของอะไรต่ออะไร ให้เป็นทานไป เมื่อสละ ของที่ควรสละออกไป สละบาปธรรม กรรมมันชั่วออกไป แล้วอย่างนี้นะ ความโลภหรือความโกรธนั้นมันก็เบาบางออกไปจากดวงจิตนี่ จิตนี่ก็เบิกบานผ่องใส ลองคิดดูอย่างนี้แหละ การทำบุญกุศลทำความดีต่างๆเมื่อทำแล้วก็รักษาไว้ได้ เมื่อรักษาบุญคุณนี้ไว้ในใจได้แล้ว บุญคุณนี้มันก็ทำหน้าที่ กำจัดกิเลสบาปธรรม ออกไปจากดวงจิตนี้ ให้คิดดูให้มันเห็น เมื่อ กิเลสส่วนหยาบๆมันบรรเทาเบาบางออกไปจากดวงจิตนี่มันก็ ยังเหลือแต่ส่วนละเอียด ต่อจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของปัญญา เมื่อใจสงบแล้ว เราเพ่ง อยู่ที่ความสงบนั่นนะ มันก็รู้กิเลสส่วนละเอียด มันก็รู้ได้ ไม่มีใครรู้ให้ได้แล้ว นอกจาก อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น แล้วนั่นถึงจะรู้ได้กิเลสส่วนละเอียดนี่นะ ถ้าปัญญา ไม่เกิดจากความสงบนี้ได้แล้ว มองไม่เห็นหรอก มันเหมือนกับไม่มีกิเลสนี่ถ้าถ้าอาศัยความรู้หยาบๆเนี่ย ต่อเมื่อได้ อบรมความรู้ความฉลาด อันละเอียดให้เกิดขึ้นแล้วนั่นนะ มันจึงมองเห็น อนุสัยคือกิเลสส่วนละเอียดที่มันนอนเนื่องอยู่ใน ใจนั่นนะ ท่านอุปมาไว้ เหมือน กับ ตักน้ำ ขุ่นๆมาใส่ขวดไว้ แล้วตั้งไว้นิ่งๆอย่างนี้ นานไป ตะกอนนั่นน่ะมันก็ ลงไปจมนอนอยู่ก้นขวดนู่น หมายความว่า ดินละเอียดแหละปะ อันที่มันปนอยู่กับน้ำนั่นน่ะ แต่ท่านเรียกว่าตะกอน มันก็ค่อยจมลงจมลงจมลงแล้วก็ ไปนอนอยู่ก้นขวดนู่นบัดนี้น้ำก็ใส เมื่อน้ำใสแล้วมันก็มองเห็น อันนั้นแหละมองเห็นตะกอนนั่นนะมองเห็นดินอันละเอียดนั่น แต่ถ้าทำน้ำยังขุ่นอยู่เนี่ยมองไม่เห็น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ การที่บุคคลมาทำใจให้นิ่ง อยู่แล้วก็เพ่งความนิ่งอันนั้นอยู่งี้ กระแสจิตมันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วบัดนี้ นั่น พอกระแสจิตผ่องใสขึ้นมาแล้ว มันก็มองเห็น อวัยวะร่างกายน้อยใหญ่ทั้งหลายนี่ ได้ตามเป็นจริง ทั้งที่เป็นส่วนรูปและทั้งที่เป็นส่วนนามธรรม มันก็มองเห็นได้ ส่วนรูปนี่มันหยาบมันสามารถมองเห็นง่ายอยู่ เช่นผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเหล่านี้ อวัยวะภายในก็เหมือนกันแหละ เมื่อใจมันผ่องใสขึ้นมาแล้ว นึกถึง ตับก็เห็นตับนึกถึงไตก็เห็นไตนึกถึงไส้ถึงพุง ไส้พุงก็ปรากฏ นึกถึงกระดูกกระดูกก็ปรากฏ อย่างนี้แหละ แล้วนึกถึงว่ารูปเหล่านี้เนี่ยเมื่อมัน จิตถอนออกจากร่างนี้ไปแล้ว ไม่กี่วันมันก็เน่าผุพองเข้าไป แล้วก็ แตกกระจายกันออกไป ผลสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูก มันก็มีเท่านี้รูปอันนี้ มันจะมีสวยมีงามมันจะมี เที่ยงยั่งยืน อำนวยความสุขให้แก่ดวงจิตที่มาอาศัยอยู่นี่ตลอดไปไม่ได้เลย ส่วนนามธรรมนั้น เมื่อรูปแตกนามมันก็ดับไป คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มันปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้นะมันดับลงไปพร้อมกับรูปมันแตกดับไปนั้น อันนี้เราก็กำหนดรู้อย่างนี้แหละนามธรรมนะ รู้ว่าเมื่อรูปนี้แตกนามนี่ก็ดับ จิตก็ เมื่อ รูปนี้จะแตกนามนี่จะดับ จิตนี่มันก็เข้าภวังค์ไปอยู่พักหนึ่ง เรียกว่ามันลืม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ดับลงไปแล้วจิตก็ ลงภวังค์ไปชั่วขณะหนึ่ง ออกจากภวังค์แล้วก็เป็นอันว่า ไปแล้วออกจากร่างนี้แล้ว เป็นอย่างนั้น แต่สำหรับจิตของพระอรหันต์ ที่ท่านละอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปแล้วนั้น ไม่เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ ท่านเป็นผู้ที่ นิพพานอยู่ในระหว่าง รูปธรรมกับนามธรรม นั่นเนี่ย <coughs> ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราเพียรพยายามเพ่ง อยู่อย่างนั้น มันก็เห็นแจ้งขึ้นมาเรื่อยๆแหละ เมื่อมันเห็นแจ้งขึ้นมาเท่าไหร่ อุปาทานความยึดถือ มันก็ เบาบางไปเรื่อยๆ ความยึดถือนี่แหละสำคัญมาก ยึดถือด้วยความรัก ด้วยความใคร่ นี่ ยึดถือรูปนามอันนี้ด้วยความเกลียดชัง ยึดถือรูปนามอันนี้ ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ พิไรลำพันธ์ต่างๆนี่ความยึดถือนะลักษณะ อาการของความยึดถือ มันก็แสดงออกอย่างนี้แหละ ถ้าจิตของผู้ใด หากวิตกวิจารหวั่นไหวไปตามอารมณ์ดังกล่าวมานี้อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นก็เพิ่งรู้ได้เลยแล้วว่า จิตใจนี่มันยังยึดขันธ์ห้าอันนี้อยู่ มันถึงได้หลงรักหลง ชัง มันถึงได้ มัวเมา จิตนี่จึงได้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปต่างๆ ถ้าหากว่ามันรู้แจ้งจริงๆละอุปทานได้จริง เช่นนี้ ไอ้ความรู้สึก รักใคร่ในรูปนามนี้ก็ดับไปหมดไม่มี ความนึกคิดที่จะเกลียดชังรูปนามอันนี้ก็ดีรูปนามอื่นก็ดี ก็ไม่มี ไม่มีอยู่ในใจนั้นเลย ไอ้ใจที่จะอยากได้อะไรต่ออะไรคิดฟุ้งไปทั่วพิภพอันนี้ก็ไม่มี มีแต่คิดนึกในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น เรื่องใดที่ไม่จำเป็นไม่คิดไปหามัน อันนี้เป็น ความเป็นไปของพระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านผู้ฝึกตนดีแล้ว ท่านย่อมมีจิตใจเป็นปกติดังกล่าวมานี้ เหตุนั้นน่ะ ท่านจึงเรียกว่านิรามิสสุข สุขไม่ได้อาศัย ไม่ได้อิงอาศัย รูปกับนามนี่เลย แล้วก็สุขไม่ได้อิงอาศัย รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอก หมู่นั้น ไม่ได้อาศัยเลย ไม่ได้ยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นเลย เมื่อได้มา ได้สิ่งที่ต้องการมาก็ไม่ยินดี แม้ได้สิ่งที่ไม่น่าพอใจมาก็ไม่ยินร้าย เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ จะให้มันดีล้วนๆก็ไม่มี จะให้มันชั่วล้วนๆก็ไม่มี มันก็มีดีบ้างมีชั่วบ้าง มี ของบริสุทธิ์บ้าง ของไม่บริสุทธิ์บ้าง อันนี้มันเป็นกฎธรรมดา ของสังขารโลก มันเป็นอยู่อย่างนี้ ให้พากันเพ่งพิจารณาดู ให้รู้ให้เข้าใจ ตามความเป็นจริง ดังแสดงมานี้ แล้วฝึกใจของตน ไปเรื่อยๆในที่สุดก็จะบรรลุถึง จุดหมายปลายทาง คือวิมุตติความหลุดพ้น โดยเด็ดขาด ดังแสดงมา